ชูวิทย์ฟาดกัมพูชาเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์โลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางฟอกเงินของประเทศไทย ชูวิทย์ฟาดกัมพูชาเป็นศูนย์กลางการหลอกลวงทางโซเชียลอันดับหนึ่งของโลก ที่มีเครือข่ายการทำงานรูปแบบผ่านระบบการสื่อสารหลากหลายไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกชาติหลักที่ถูกหลอกลวงมากสุดหนีไม่พ้น ไทยแลนด์ เพื่อนบ้านที่มีเขตแดนติดต่อกันคนไทยสูญเสียเงินให้สารพัดแก๊งสแกมเมอร์ที่มีศูนย์บัญชาการตั้งอยู่ในหลายเมืองแพร่กระจายไปทั่วประเทศกัมพูชา เป็นระยะเวลากว่า 10 ปีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นดินแดนซ่องสุมของเหล่าสแกมเอ มอโดยมี กัมพูชา เป็นเมืองหลวงแห่งโลกหลอกลวงชูวิทย์ฟาดกัมพูชาเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ที่นำเงินมหาศาลมาฟอกขาวซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดหรูมากมายทั้งบนดินและใต้ดินผ่านนอมินี บริษัทไทยรัฐบาลไทยต้องรีบจัดการเป็นวาระแห่งชาติ ไม่ใช่วาระเงียบนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชำแหละกัมพูชาเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกส่วน ไทย เป็นศูนย์กลางฟอกเงินซัดรัฐบาลต้องรีบจัดการเป็นวาระแห่งชาติ ไม่ใช่วาระเงียบนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาระบุว่ากัมพูชาศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกประเทศกัมพูชากลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกไม่ใช่เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่เป็นศูนย์กลางการหลอกลวงทางโซเชียลอันดับหนึ่งของโลกที่มีเครือข่ายการทำงานเป็นรูปแบบผ่านระบบการสื่อสารหลากหลายไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ชาติหลักที่ถูกหลอกลวงมากสุดหนีไม่พ้นไทยแลนด์เพื่อนบ้านที่มีเขตแดนติดต่อกันคนไทยสูญเสียเงินให้สารพัดแก๊งสแกมเมอร์ที่มีศูนย์บัญชาการตั้งอยู่ในหลายเมืองแพร่กระจายไปทั่วประเทศกัมพูชาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นดินแดนซ่องสุมของเหล่าสแกมเมอร์โดยมีกัมพูชาเป็นเมืองหลวงแห่งโลกหลอกลวงชูวิทย์ฟาดกัมพูชาเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ที่นำเงินมหาศาลมาฟอกขาวซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดหรูมากมายทั้งบนดินและใต้ดินผ่านนอมินี บริษัทไทยรัฐบาลไทยต้องรีบจัดการเป็นวาระแห่งชาติไม่ใช่วาระเงียบนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชำแหละกัมพูชาเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกส่วนไทยเป็นศูนย์กลางฟอกเงินซัดรัฐบาลต้องรีบจัดการเป็นวาระแห่งชาติไม่ใช่วาระเงียบ